สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ FIFA Ranking ของฟุตซอลทีมชาติไทยให้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง Ranking ของทีมชาติไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกท็อป 10 ของโลกให้ฟังก่อนนะครับผม โดยอันดับ 10 ของโลกนะครับ เป็นของโครเอเชียนะครับ 1,450 คะแนนนะครับ อันดับ 9 นะครับ อิตาลี 1,453 คะแนนนะครับ อันดับ 8 ปารากวัยนะครับ 1,501 คะแนนนะครับ อันดับ 7 นะครับ คาซัคสถานนะครับ 1,557 คะแนนนะครับ อันดับ 6 นะครับ อิหร่านนะครับ 1,580 คะแนนนะครับ อันดับ 5 นะครับ รัสเซีย 1,687 คะแนนนะครับ อันดับ 3 นะครับ อาร์เจนตินานะครับ 1,744 คะแนนนะครับ อันดับ 3 นะครับ โปรตุเกสนะครับ 1,744 คะแนนนะครับ อันดับ 2 นะครับ ได้แก่สเปนนะครับ 1,754 คะแนนนะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 ของโลกนะครับ ได้แก่บราซิลนะครับ 1,796 คะแนนนะครับ ส่วนทีมโต๊ะเล็กทีมชาติไทยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งคว้าแชมป์นะครับศึก NSDF Futsal invitation 2022 นะครับ แล้วก็แชมป์ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 นะครับ ได้ 2 รายการติดนะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับก็เจอคู่อันดับที่มีอันดับโลกต่ำกว่านะครับ ก็ทำให้มีคะแนนนะครับขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็เสียคะแนนนะครับจากเกมที่เสมอกับโอมาน 1-1 นะครับ แล้วก็เกมที่เสมอกับอินโดนีเซีย 2 นัดนะครับทำให้ทีมชาติไทยนะครับมีคะแนนลดลงเหลือ 1,280 คะแนนนะครับ หล่นลงมา 3 อันดับนะครับ ตกลงมาอยู่ที่ 21 ของโลกนะครับ แต่ก็ยังเป็นอันดับ 3 ของทวีปเอเชียอยู่นะครับผมเรามาดู 5 อันดับแรกของทวีปเอเชียกันบ้างนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ได้แก่ออสเตรเลียนะครับ อยู่ที่อันดับ 37 ของโลกนะครับ อันดับที่ 4 นะครับ ได้แก่อุซเบกิสถานนะครับ อยู่อันดับที่ 25 ของโลกนะครับ อันดับที่ 3 ก็คือทีมชาติไทยของเราเองนะครับ อยู่ที่ 21 ของโลกนะครับผม อันดับ 2 ของทวีปเอเชียนะครับ ได้แก่ญี่ปุ่นนะครับ อยู่อันดับที่ 15 ของโลกนะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 นะครับ ได้แก่อิหร่านนะครับ อยู่อันดับที่ 6 ของโลกนะครับผม เพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย